กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็ผมเมฆอีกครั้งหนึ่งและอยู่กับ blox fruit เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะ พาทุกท่านไปโลก2กันนะฮะ อย่างแรกเลยเราต้องไปที่นู่นนะฮะที่นู่นก็คือเกาะคุกนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะอยู่ข้างๆเกาะน้ำแข็งกับเกาะวอเตอร์เซเว่นนะฮะจะอยู่ตรงกลางระหว่างนี้เลยนะฮะ ไม่น่า ผมว่ามันน่าจะเรียกว่าเกาะมนุษย์เงือกกับเกาะวอเตอร์เซเว่นมากกว่า เพราะว่าเกาะมนุษย์เงือกอยู่ตรงนี้นะเอาไว้ซื้อหมัด ไอ้เวน ไม่เป็นไรมันใกล้กัน เนี่ยพอมาถึงเกาะนี้ปุ๊บ คนขวาก็จะเป็นที่ set spawn คนนี้ก็จะเป็นที่พาเราไปต่างโลก ไปต่างโลกไปโลก2นะ นี่ แต่เราทำ quest เข้าไปแล้วนะฮะ ก็ไม่ เขาจะให้กุญแจมา ชัดเจนว่าเขาให้กุญแจเรามาแล้ว พอเขาให้กุญแจเรามาแล้ว เราก็จะไปที่เกาะหิมะนะซึ่งมันอยู่ข้างๆนี่แหละ ขึ้นกับน้ำของผลแสงเนี่ยแล้วก็ เป็นทริคใหม่ไปในตัวนะฮะ นี่ แล้วก็จะมาเปิดประตูตรงนี้นะฮะ ขอลูก ตรงนี้นะเราก็จะเปิดประตูไปตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมเคยเปิดแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันบั๊กเข้าไปได้หรือเปล่าลองดูไม่ได้ ถ้ามันมองเห็นเข้าไปข้างในได้มันก็จะบั๊กเข้าไปได้ ไม่ได้ พอเราตีบอสเสร็จ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะฮะ แล้วก็จะไปสมมุติว่าเราเข้าไปตีแล้วกันเนาะ ก็จะไปเกาะกลางนะเกาะกลางอยู่ตรงไหน เกาะกลางอยู่ตรง แล้วเราต้องไปคุยกับไอ้คนที่ให้กุญแจเรามาด้วยนะเราต้องไปตีไอ้บอสที่เกาะนู่น ข้างในแล้วเราก็กลับไปส่ง quest แล้วก็ เราจะไปเกาะกลางนะเพื่อเราจะไปโลก2กัน ทีนี้ ลุงคนนี้จะพาเราไปต่างโลก ไอ้ลุงหัวขอถ่ายปกคลิปด้วยหน่อยเด็บเป่า โอ้หันหลังให้ ไปคุยนะคุย แล้วก็ ไว้แล้วก็ขึ้นว่า teleporting แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง มันจะพาเราไปโลก2ในไม่ช้านะ กดสัก2รอบถ้ามันไม่ไปเดี๋ยวมันจึงไปฮะ คอมกากนิดนึง มันเล่นได้นะถ้าไม่ stream แต่ มันแบ่งสเปคไป stream ด้วย นะเราก็ถึงโลก2แล้ว เรียบร้อย มันบอกให้เราไปโลก3ได้แล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรายังไม่ไปเราไม่รีบ ต่อไปก็ทำเผ่าต่อนะฮะ มั้งหรือว่าไปโลก3ก่อนไปโลก3ก่อนก็ได้ ต่อไปเราก็จะไปโลก3กันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ